الله أكبر الله أكبر.
Mengenai pusat kesihatan bawah naungan masjid. Maka ini tu tak Kampong Sihat คือเราพยายามนิยามเกี่ยวกับ สุขภาพของชุมชน โดยใช้คำว่าชุมชน เป็นหลักในการขับเคลื่อนประเด็นสุขภาพโดยใช้คำว่า Kampong Sihat ในการเพื่อเห็นว่า ชุมชน คนที่ใช้ชีวิตในชุมชนก็ต้องมีสุขภาพแข็งแรง จึงจะได้ทำงานทำอิบาดะห์ก็ได้สมบูรณ์แบบในชีวิตประจำวัน
คือในหลักศาสนาที่เราขาดนะ ที่เราขาดอย่างยิ่ง ก็คือในระบบ สุขภาวะที่เป็นแบบอิสลาม เราขาด
โครงการพัฒนาระบบสุขภาวะ ที่สอดคล้องกับวิถีมลายูมุสลิมโดยใช้มัสยิดเป็นศูนย์กลาง หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Kampong Sihat โครงการนี้เราใช้ สถานที่ศาสนาเป็นหลัก ในการขับเคลื่อนประเด็นสุขภาพในชุมชน เราให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพโดยใช้ กลไกมัสยิดในการขับเคลื่อนเพื่อให้เห็นว่า มัสยิดไม่ใช่มีบทบาทเพียงแค่ประกอบศาสนกิจอย่างเดียวส่วนใหญ่แล้วในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จุดแข็งในพื้นที่คือศาสนา เลยทีนี้เราทีมงานของเราก็ได้ เลือกประเด็น กลไกมัสยิดหลักในการขับเคลื่อนประเด็นสุขภาพ แต่ยังมีมุมมองทัศนะเกี่ยวกับมัสยิดเป็นเพียงแค่การประกอบศาสนกิจและก็ด้านศาสนาเพียงเดียวโดยปลีกแยกกับเรื่อง อื่นๆที่ศาสนา ตระหนักในเรื่องการขับเคลื่อน
Sejak mungkin kata sekadar tempat semaya, mungkin kata sekadar.
ตัวอิหม่ามมีความสำคัญมากครับในเรื่องการ ขับเคลื่อนทุกประเด็นไม่ใช่แค่ประเด็นสุขภาพคือทุกประเด็นทุกบทบาทที่ผู้นำศาสนาคือมีความสำคัญมาก ที่เราลงพื้นที่ในกิจกรรมที่6นี่คือการประเด็นเสวนาคือบอกให้เห็นได้ชัดว่า ถ้ามีผู้นำศาสนาที่มีวิสัยทัศน์ คือสามารถนำประเด็นต่างๆในพื้นที่สามารถขับเคลื่อนต่อยอดภายในพื้นที่ได้ครับ
ถ้าถามว่าคำพูดนะ คำพูดระหว่าง บาบอ กับหมอ ชาวบ้านจะเลือกฟังใครมากกว่า นี่แหละ ส่วนมากถึงแม้ว่าหมอบอกว่า ยกตัวอย่างเช่นฉีดวัคซีนไงฉีดวัคซีนหมอบอกฉีดได้แต่บาบอเงียบประชาชนฉีดไหม ก็ไม่ฉีดถ้าเกิดว่า Kampong Sihat เรามาเอามัสยิดเป็นจุดรวมของคำว่าเซฮัต หลายๆอย่างที่ออกจากมัสยิดเนี่ยเรา ความคิดของเรานะเราคิดว่ามีน้ำหนักมากกว่าที่จะออกณหน่วยงานหนึ่งๆเพราะว่าความเชื่อถือ ในตัวมัสยิดของประชาชนเขาจะยึดหลักตรงนี้เอ้าอิหม่ามบอกอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะ มันก็เลยทำให้เกิดว่า Kampong Sihat นี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเราไม่เคยขับเคลื่อนมัสยิด ในหลัก สาธารณสุขหลักแบบนี้ไม่มีเราหลักศาสนาองค์กรศาสนาไม่มีที่ขับเคลื่อนแบบนี้แต่ว่า Kampong Sihat มัสยิดกระบวนการนี้เป็นมัสยิดเป็นผู้ขับเคลื่อนนี้ มันตอบโจทย์ได้มากกว่า
การ Kampong Sihat มีทั้งหมด 6 กิจกรรมด้วยกัน เริ่มแรกเรากิจกรรมเกี่ยวกับการ สร้าง แนวคิด ทัศนคติเกี่ยวกับบทบาทมัสยิด ในประเด็นสุขภาพ เพื่อให้มองว่ามัสยิด มันมีหลายบทบาทที่สามารถขับเคลื่อนในชุมชนได้ หนึ่งในนั้นเราก็เลือกประเด็นสุขภาพในการขับเคลื่อนประเด็นในชุมชน
มัสยิด มันคือทุกอย่างในชุมชน คือทุกๆอย่าง ความเชื่อของประชาชน เขาเชื่อว่ามัสยิดนี้ทำได้ทุกอย่าง สำหรับเขา ในเมื่อทำได้ทุกอย่างบางอย่าง เราก็ ต้องทำด้วยใช่ไหม บางอย่างเราต้องดูแลด้วยใช่ไหม เราสัมผัสกับประชาชนประชาชนมาถามว่าแบบนี้ว่าไงแต่อิหมัมแบบนี้ จะไปยังไงเราก็เลยเอ๊ะ ถ้างั้นเราก็ต้องมาให้ความสำคัญในจุดหลายจุด เพราะว่าความเชื่อความนับถือของประชาชน มัสยิดต้องทำทุกอย่างได้เพื่อประชาชน
Untuk nak kita sihat tu kena buat lagu mana? Jadi kita main kecek dengan tu baik cara kita cekam โครงการ hak nak buat pada ni.
Kampong Sihat เน้นกลไก ภายใต้มัสยิดเป็นหลักโดยใช้คณะกรรมการมัสยิด15ท่าน แล้วก็ประชาชนที่มีจิตอาสาในพื้นที่5ท่านแล้วก็ฝ่ายปกครองแล้วก็หน่วยภาครัฐ หน่วยงานของรัฐในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการกลไกในการทำงาน Kampong Sihat ในพื้นที่ ของ CP Health เรา3จังหวัด4อำเภอมี8พื้นที่ด้วยกัน3พื้นที่ในจังหวัดปัตตานี แล้วก็2พื้นที่ในจังหวัดนราธิวาส สามพื้นที่ในจังหวัดยะลาครับทำงานเกี่ยวกับส่งเสริมให้มัสยิดเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนประเด็นสุขภาพเกิดจะให้มีคณะทำงานภายใต้มัสยิดเกี่ยวกับการเสริมพลังในเรื่องของการตรวจสุขภาพในชุมชนเพื่อให้หน่วยงานของรพสตหรือว่าอบตในพื้นที่ สามารถแบ่งเบาภาระในเรื่องของประเด็นสุขภาพ ตอนนี้เราภาคีเครือข่ายมีรพสตในพื้นที่มีองค์การบริหารส่วนตำบล มีผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มี ครูสอนตาริกาและก็กลุ่มเยาวชนในพื้นที่ที่เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่อง Kampong Sihat ในครั้งนี้ Pusat kesihatan di bawah masjid. เฟสนี้เราเน้นย้ำถึง3ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกคือกลไกการทำงานศูนย์สุขภาพชุมชนประจำมัสยิดให้เกิดขึ้นให้ได้ภายใต้มัสยิดต้องมีกลไกการทำงาน2ต้องมีแผนยุทธศาสตร์ในการทำงานว่าหลังจากนี้มัสยิดจะขับเคลื่อนจะทำงาน ประเด็นไหนบ้างยุทธศาสตร์ไหนบ้างอันที่3คือข้อตกลง ข้อตกลงคือเป็นข้อ บ่งชี้ว่า เรามีความตระหนักร่วม ในการผลักดันประเด็นสุขภาพในพื้นที่ เราจะดำเนินโครงการ เรียกสังกัปเสีย MU เป็นบันทึกข้อตกลงร่วมในการทำงานขับเคลื่อนประเด็นสุขภาพระหว่าง CP Health กับมัสยิดในพื้นที่ คือเรามีการสัญญาว่าหลังจากนี้เราจะทำร่วมกัน โดยนุ่งเสริมประเด็นคนละบทบาทกันในเพื่อให้ ประเด็นสุขภาพในชุมชนนั้นได้เดินต่อไปใน2 ปี 3 ปีข้างหน้า Projek Kampung Sihat. Yang kedua, kita bekerjasama antara Ropo Soto, pihak Roboto, pihak Sejik di sini dan หน่วยงานlagi, หน่วยงานapa lagi.
Dia nak buat tu 2 jam lagi menjadi 20 ni. Untuk apa? Untuk nak cari hasil. Tapi nak ya.